ฮือฮาปลาไหลสีทองเจ้าของซื้อใส่ตู้เลี้ยงเชื่อให้โชคลาภชาวบ้านแห่ส่องเลข อ่างทองฮือฮาเลขเด็ดปลาไหลสีทองเจ้าของซื้อมาจากตลาดมาเลี้ยงใส่ตู้ปลาสวยงามฝันเห็นเลขชัดเจนชาวบ้านทราบข่าวแห่ส่องเบอร์ยี่สิบเก้าตุลาหกห้าที่บริเวณบ้านเลขที่สามสิบสี่หมู่สามตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองชาวบ้านแห่เดินทางมาส่องตัวเลขปลาไหลสีทองที่เลี้ยงอยู่ภายในตู้ปลาสวยงามกันอย่างคึกคัก ซึ่งเป็นปลาไหลสีทองขนาดใหญ่ที่ถูกนำมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาสวยงามโดยคุณอุแม่ของน้องสปายนะครับเด็กหญิงวัยห้าขวบเล่าให้ฟังว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนตนเองได้ไปพบปลาไหลสีทองในตลาดอ่างทองที่แม่ค้าเอามาวางขายแต่ได้ซื้อกลับมาบ้าน ก่อนนำมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาสวยงามให้น้องสปายที่อยากได้ไว้ดูเล่นพร้อมตั้งชื่อว่าเจ้านำโชคเป็นปลาไหลสีทองตัวขนาดใหญ่หนักประมาณเจ็ดขีดและมีหูทั้งสองข้างตนเองเชื่อว่าเป็นสิ่งมงคลให้โชคลาภจึงนำมาเลี้ยงไว้ในตู้ปลาสวยงาม เมื่อชาวบ้านทราบข่าวต่างมาขอส่องตัวเลขนำไปเสี่ยงดวง เห็นที่ตัวปลาไหลเป็นเลขเก้าสิบสามส่วนตัวเองนั้นเชื่อว่าจะให้ จะได้โชคลาภก้อนโตจากเจ้านำโชคโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาตนเองได้ฝันเห็นเลขเด็ดนะครับสองเก้าเจ็ดและสี่สี่ชัดเจนเตรียมนำไปเสี่ยงดวงกันต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะครับของอ่าของเราของหลายๆคนนะครับก็มีความเชื่อเรื่องโชคลาภเรื่องดวงเรื่องเลขเรื่องอะไรนะครับก็มีอะไรแปลกใหม่หรือมีอะไรในความเชื่อต้องแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับความเชื่อไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็เชื่อไปได้ครับแต่ถ้าทำให้ใครเดือดร้อนถ้าทำให้เสียเงินเสียทรัพย์ก็อย่าไปเชื่อเลยครับก็เวลาเชื่อก็มีเหตุผลในการเชื่อแค่นั้นเองแต่อย่างที่บอกครับถ้าเราเชื่อแล้วไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ผิดกฎหมายก็เชื่อได้ครับเพราะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับจะมีเดี๋ยวมีข่าวอะไรอัปเดตมีข่าวอะไรคืบหน้าหรือมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลจะมาอัปเดตให้ฟังครับ